หลังจากที่ณิชาได้หอบดอกไม้ช่อโตไปให้กำลังใจหนุ่มโตโน่ถึงหลังเวที ในงานคอนเสิร์ต 10 ปีอสรพิษกันลิทโน่โชว์มาแล้วนั้น ฟินกันต่อเนื่องหลังจากล่าสุดทีมงานได้เชิญณิชา ขึ้นไปเซอร์ไพรส์ซับเหงื่อให้หนุ่มโตโน่ถึงบนเวที งานนี้ทำเอาหนุ่มโตโน่ถึงกับเสียอาการเขินจนทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียวล่ะค่ะ
เฮ้ย backstage เฮ้ยเราถอยมาเว้ย
ขอเสียงกับณิชาหน่อยครับผม
ไป อันนี้ AS Live AS Live
นะครับสื่อทุกช่องทางนะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเก็บบันทึกภาพนะครับผมนี่คือบรรยากาศของการตอบสัมภาษณ์สื่อของเราวันนี้
ครับ ใช่ ใช่ครับเรามาจากความบันเทิงครับความบันเทิงความบันเทิง
ใช่ครับผมบันเทิงนะครับผม
ครับ
แป๊บนึงนะ มันไม่ได้รู้กันแค่สองคน
ไม่มีใครรู้ไม่ใช่
ใช่
มันก็แค่เอาน้ำมาให้มันผิดปกติตรงไหนวะ นี่พี่เองที่บอกที่วอกแวกอยู่คนเดียว
สัมภาษณ์เลย
ครับ เมื่อวานเราได้ถามฝ่ายชายไปแล้วนะครับ
ครับผม เขาให้สัมภาษณ์ว่า จะใช้เวลาประมาณ อายุ 40 นะครับ สำหรับคุณงั้นคุณคิดว่านานไป
ผมขอบคุณมากนะครับที่แบบมา
เฮ้ยอะไรยังไม่ใช่
ไม่ใช่คิวพี่
ไม่ใช่ ไอริสถาม
เอาคำถามกว้างๆก่อนนะกว้างๆก่อนนะ
เอาก่อน
มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
มีค่ะ คือเมื่อกี้ที่ทีมงานบอกมาคือไม่ให้หนูพูดบนเวที ไม่ใช่หรอคะ
อ้าวก็ไหนๆพูดแล้วก็พูดเลย ครับใช่ไหมครับใช่ไหม
เอ
ไหนๆพูดแล้วก็พูดเลย
อคุณนอกบทอีกแล้ว ใครรีบกลับก่อนเลยนะครับ มีความรู้สึกยังไงกับ
โอ้ยมองตา
ถ้าไม่อยากคุยกับพวกเขาไม่ต้องนะเดี๋ยวพี่คุยเอง
เอ๊ะถามต่อ
กีดกันนะเราอ่ะ มีความรู้สึกยังไงกับ เต่าทะเลบ้างครับ อยากรู้ว่าเขาก็ไปช่วยเต่าทะเลเหมือนกันใช่ไหมฮะ รักเต่าทะเลไหม แล้วถึงไหนแล้วกับเต่าทะเลนะครับ
ถึงไหนหมายถึงว่า
บ่อที่เขาสร้างบ่อที่เขาสร้าง
บ่อ สร้างถึงไหนแล้ว
ใช่
สร้างบ่อไปถึงไหนแล้วครับ
อัปเดตหน่อยค่ะ
ถามพี่ใช่ไหมล่ะก็พี่ก็ตอบแล้ว
ไม่ถามณิชาครับ
นิชา
ก็ เอิ่ม ได้ยินว่าไปช่วยแล้วก็ไปมอบเงินแล้วก็ไปสร้างให้สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ๋อมันสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
โอ้ย
มันสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ทะเลเนี่ยใกล้จะ
ดีไอ้นิด ไม่ใช่ เฮ้ยให้เกียรตินิดนึง วันรับปริญญาเต่าทะเลคุณได้มอบของขวัญอะไรให้กับเต่าทะเลครับ เขามอบอะไรให้เต่าทะเลครับ
เมื่อวานเขาไม่เฉลยอ่ะ
วันนี้เฉลยให้หน่อยอยากรู้ว่าเขามอบอะไรให้
คนก็อยากรู้อ่ะ
ไอ้อู อูก็
เอออุโกโอกะ
ตอบแล้ว
คุณพอใจไหมเนี่ยก็ตอบมาแล้ว
โอเคก็ได้ครับกูไม่ไหวแล้วเหมือนกันนิดกูเขินขอเสียงให้กับเต่าทะเลของพี่โน่ด้วยครับผม
ครับผม
นิดกูอยาก